ก่อนที่เราจะไปจากคนอื่น เราต้องมีระเบียบมีวินัย นะครับแหลมฉบัง ต้องเป็นตัวอย่างให้กับเยาวชนรุ่นต่อไป รุ่นนี้จะเป็นผู้รุ่นเบิก ตัว บุกเบิกครูจะพูดเร็ว ทุกวันนี้สับสนไปหมดแล้วเนี่ย มันมีคนมาตามที่นี่อีกอะนะครับ อะไรนะเขียนชื่อ เขียนรักลบชื่ออะไรนั่นแหละ แล้วมาถามครูด้วยเพิ่งออกอากาศอีก ครูได้เห็นนิดเดียว นะครับเพราะฉะนั้นเก็บทุกอย่างเก็บไว้มือด้วย ครับแล้ววางข้างลำตัว ใช้นิ้วกลางล็อกตะเข็บไว้ ดันข้อศอกมาข้างหน้าให้เกิดช่องว่าง ประมาณ1ฝ่ามือ ให้มันระบายลม อย่าให้การครึ่งบกครึ่งน้ำไปอยู่ในตัวเรานั่นคือเรียกว่าเต่า เห็นไหม ยืดไว้ถ้าบอกแถว สูดลมอัดให้เต็มปอดยืดอกขึ้นแถว สั้นสั้นแถว เห็นไหมท่าตรงยืนยังไง ต่อหน้า ผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์รุ่นพี่ เราทำตัวยังไง เห็นไหมครูบอกแล้วนะเรามาวันนี้เราคือรุ่นบุกเบิกเพราะนั้นเอาตัวอย่างที่ดีเราไปด้วยยืนยังไงต่อหน้าคนที่เรียกเราว่าน้อง พี่ควรทำตัวยังไง แหลมฉบัง รุ่นนี้ นะครับ โอเจ็ดเขาชะโงกต้องนำติดตัวไปด้วยหนึ่งแถว ถ้าบอกซ้ายหันไปทางซ้าย90องศาครับ1 2 1 2ยังไม่ดังแหลมฉบังเก็บตัวเป็นร้อย นะครับแหลมฉบังโอเจ็ดเขาชะโงก ซ้ายหัน เสียง แค่เสียงกูละมาอู้กินแรงเพื่อนเอาเปรียบ ซ้ายหัน ดีขึ้นดีขึ้น ทำให้ดีนะถ้าวันนี้ดีเดี๋ยวให้เล่นน้ำตก เพราะน้ำตอนนี้สมบูรณ์แล้วครับขึ้นไปได้เล่นน้ำตกแน่นอนซ้ายหัน ครับ ไม่ต้องให้บังคับต้องให้ว่าต้องให้กล่าวซ้ายหัน ไว้ ครับเพราะฉะนั้น เราทำให้ได้ต่อไปกลับหน้าเป็นหลัง ครับ180 องศาให้ถือไปทางขวานะครับ1 2 เอาเลยนะ หนึ่งแยกเท้าเข้ากับตัวเอง บางคนแยกอย่างเงี้ย มันก็เกินไป ครั้งหนึ่ง ครั้งสอง นะครับ ต่อไป อัน หมุนติ้วเลยหมุนติ้วเลย ซ้ายอัน กลับหลังอัน ขวาอัน ยังเก่า นิ่ง เห็นไหมสั่งซ้ายไปซ้ายสั่งขวาไปขวาที่เขาทำอ่ะทำสวยๆหลายๆชั้นหลายๆเปลาะเขาเรียกอะไรนะปึ๊บแล้วเอาปลายมาผูกนะครับเห็นไหม เห็นไหมผูกให้ปึ๊บแล้วก็ดึงชนกัน นี่คือหัวล้านชนกัน เห็นไหมคนที่ผูกเงื่อนเป็นอ่ะแล้วก็ทำขายได้ไง เขามีวิธีนะเพราะงั้นตอนนี้สิ่งที่น่าสนใจคือ TikTok เลย สั้นๆแล้วเข้าใจง่าย แต่ก่อนเรื่องไลน์คุณไม่ค่อยเรียนคุณไม่ค่อยเอานะ ตอนนี้ ผู้บังคับบัญชาสั่ง อะไรครับสั่งทางไลน์แล้วครับแต่ก่อนมีวิทยุใช่ไหม ไม่สั่งทางไลน์ไลน์มันดีถ่ายคลิปสั้นๆแล้วให้ผู้บังคับบัญชาดูว่าตรงนี้แก้ไขยังไงทำยังไงครับเดี๋ยวท่านก็ตอบมา ง่ายมากรวดเร็ว แน่นอนปลอดภัย
เอาปล่อยมือปล่อยมือ ปล่อยมือกางแขน มันไม่ร่วงหรอกกางแขน อันนี้ก็คือในลักษณะของ ลักษณะผู้ป่วยนะครับยังมีสตินะยังมีสติอยู่นะแต่ว่าถ้าไม่มีสติได้ไหม เราปล่อยมือสมมติไม่มีสติปุ๊บไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้มันเหมือนกับ พยุงบริเวณขาแล้วก็บริเวณตรงเอวเรานะก็จะลากขึ้นไปข้างบนตกหน้าผานะ แล้วหลังจากนี้เราจะมัดเพื่อนไว้อย่างนี้แล้วเราก็จะไปกันต่อดีไหม ปล่อยลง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 ค่อยๆนะค่อยๆค่อยๆ
อาจารย์ครับ ขอคนทดลองคนหนึ่ง
ปล่อยมาปล่อยมา
ไหวไหม
คนนั้นก็ได้
อาจารย์ขอคนนี้คนนี้
พี่ฟุกไงพี่ฟุกสอนพออ่ะ
เร็ว
สิ
ท่านสพครับเชิญเลยครับ
แล้ว
ไม่เป็นไรครับท่านสพเชิญเลยครับ
คนไหน
ท่านสพเชิญเลยครับ
ไม่หนักเลยอาจารย์
ก็พูดไอ้
พี่เลือกให้แบบไอ้นี่แล้วนะ
เอาหมวกออกไหมครับ
ให้เลือกอะให้เลือกระหว่างสองคนนี้เอาคนไหน
เอาคนนู้นครับ
เอาพี่จอมเหรอเอาพี่จอมใช่ไหมเอาพี่จอมเอาแล้วปล่อยเลยนะ
คนนี้ครับ
อันนี้ไม่ใช่น้องไม่ไหวแต่เชือกอะรับไม่ไหว ต้นไม้รับไม่ไหว
เอากูไปเสี่ยงนะ
สู้
เอาตำแหน่งว่างเลย
เฮ้ยเก็บตำแหน่งไว้หน่อยนะพี่ปุ๊ก
เข้าเอวเข้าไหล่เข้าจับเลยครับล็อกเอวล็อก
ค่อยดึง
ล็อกตรงหน้าอกล็อกตรงหน้าอก
เดียวเองโอ้เหมือนนี่เลยใช่ไหมตรง
ปล่อยมือ
3 2 1พร้อมกันนะ
เฮ้ยปล่อยเชือกปล่อยแล้วลูกเด็ก
เอาลงเอาลง
ค่อยๆปล่อยครับ
ค่อยๆค่อยๆ
ไม่เอา
นะครับแทงแล้วทิ้งไว้นะครับเอียงประมาณ45 องศาแล้วมันก็จะไหลไปตามไม้ ขุดหลุมเล็กๆไว้แล้วเอาหาภาชนะมาลองเอาไปตองก็ได้นะไปลองมันก็จะไหลให้เรารับประทานไม่ใช่ว่าแทงปุ๊บมันจะไหลปั๊บเลยจะต้องรอด้วย นะก็ต้องรอมันด้วยเพราะว่ามันต้องมีระยะเวลาของมันต่อไปวิธีที่สอง จากต้นกล้วยพอหาได้วิธีที่สอง นะก็คือการลอก เปลือกมันเนี่ยหรือกาบมันเนี่ยกาบกล้วยเนี่ย นะ กาบกล้วยเนี่ยนะวิธีที่สอง ขอบคุณมากครับ วิธีที่สอง นะก็ทำไง เอามาเบียดนะ เห็นไหม เห็นไหม ถ้ามันเป็นของต้นกล้วยโดยเฉพาะมันจะมีรสฝาดเล็กๆนะฝาดหน่อยๆมีรสฝาดแต่ถ้าเราผสมกับมือเรามันจะฝาดพร้อมกับเค็มรวมด้วยกันเข้าใจไหมฮะนะมันจะรวมกันนะก็ได้สองรสชาตินะแต่ถ้าเป็นของกล้วยโดยเฉพาะมันจะมีรสฝาด วิธีที่สามเอา วิธีที่สามก็คือ ตัด ให้พ้นจากพื้นดินนะครับ โดยประมาณ1 ศอกนะครับโดยประมาณ1 ศอกจากนั้น ตำ นะตำ ตำบักฮุงนี่แหละ ตำบักฮุงตำไป ได้มาชนิดไม่เยอะมากนะไม่พอ ถ้าไม่พอนะหาต้นใหม่ คว้านออกมาเป็นลักษณะแก้วนะครับหรือเหมือนกับถ้วยบ้านเรานี่แหละนะครับคว้านให้มันเป็นลักษณะถ้วยหรือแก้วจากนั้นก็หาภาชนะมาปิดไว้ ทิ้งไว้ประมาณสัก30 นาทีค่อยเดินมาดูมัน มันก็จะมีน้ำให้เราจริงไม่จริง ถ้าไม่ปิดไว้ไม่ได้จะคัน นะครับคัน ใกล้น้ำนะครับใกล้น้ำอีกชนิดหนึ่ง นะอยู่ไหน เอา อยู่ไหนเอ่ย หาไม่เจอเอา อย่างที่สองอันนี้อะไร
ตำลึงตำลึง
อันเนี้ยมันไม่ใช่ตำลึงเรียน อันนี้เขาเรียกว่า มะระ
ออกมาแล้ว
ขี้นก นะออกเยอะมากนะมีรสขมนะครับนะแค่เฉพาะเกี่ยวกับเรื่องใครที่เจ็บคอนะครับมีอาการเหมือนจะเป็นไข้นะครับก็ทานเข้าไป และช่วยอีกอย่างหนึ่งก็คือช่วยในระบบขับถ่ายนะอย่างดี เอา ต่อไปอีกหนึ่ง เอา อันนี้ เห็นไหม มันจะเหมือนกับตำลึงบ้านเราไหมเหมือนไหม อันนี้เขาเรียกว่าตำลึงป่าหรือว่ากระทกลก นะกระทกลก ยอดก็ทานได้นะครับเนี่ยยอดก็ทานได้ เลี้ยงสิ่งที่ตัดแล้วก็ยิงไปนะครับนี่คือกระบวนและขั้นตอนสุดท้ายในการเดินป่าในครั้งนี้สำหรับวันนี้นะขอบคุณทุกคนนะครับที่ตั้งใจฟังแล้วก็เรียนรู้ในระยะเวลาสั้นๆนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในสถานีนู่นสมรภูมิเตาถ่านขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ต่อไปนะต่อไปเดี๋ยวจะจัดเป็นทีมใช่ไหม ชุดใช่ไหมครับ เป็นไงบ้าง ชุด มีกี่กลุ่มไหมกลุ่ม กลุ่มที่ หนึ่งอยู่ไหน